สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ที่ Smile Farm นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการขยายพันธุ์ไก่ไข่นะครับ ทุกขั้นตอนเลยนะครับตั้งแต่ขั้นตอนของการเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับการเก็บไข่เข้าตู้ฟักนะครับการดูแลตั้งแต่ตอนอนุบาลนะครับจนถึงการดูแลก่อนช่วงที่จะออกไข่เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูทุกขั้นตอนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปเนี่ยโดยที่ไม่ข้ามสักช็อตเลยนะครับผมมั่นใจครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถขยายพันธุ์ไก่ไข่ได้เองทุกคนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆข้ามบางช็อตไปนะครับ ไม่แน่นะครับว่าช็อตที่เพื่อนข้ามไปเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ไก่ไข่ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่า Smile Farm เองนะครับเราก็มีการขยายพันธุ์ไก่ไข่มาต่อเนื่องโดยตลอดเลยนะครับ ซึ่งก็มีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับซึ่งวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมจะพามาดูเลยนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับโดยข้อมูลหลักๆนะครับที่สำคัญเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ไก่ไข่เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของสายพันธุ์นะครับ โดยสายพันธุ์ไก่ไข่นะครับที่นิยมเลี้ยงกันมากที่สุดในประเทศไทยนะครับหลักๆก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับที่เราเห็นได้ทั่วไปนะครับก็คือจะเป็นสายพันธุ์ไฮบริดนะครับแล้วก็จะเป็นสายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับซึ่ง2สายพันธุ์นี้นะครับจะมีความแตกต่างกันยังไงนั้น Smile Farm เองก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับความแตกต่างของไก่ไฮบริดแล้วก็ไก่โรดไอแลนด์เรดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นั้นไว้ให้ที่คำอธิบายนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ เพื่อนๆนะครับถามว่าถ้าเกิดว่าเรามีไก่ไฮบริดนะครับแต่ว่าเราอยากนำพ่อพันธุ์โรสไอแลนด์เรดนะครับมาผสมพันธุ์เนี่ยจะได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือได้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อจำกัดก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราขยายพันธุ์ซ้อนๆกันไปหลายๆรุ่นแล้วนะครับ ลูกไก่ของเราก็จะเพี้ยนไปเรื่อยนะครับหมายถึงว่าสีของลูกไก่หรือว่าสายพันธุ์ของลูกไก่เนี่ยก็จะเพี้ยนไปเรื่อยนะครับแต่ว่าในชุดแรกเนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะครับในช่วงแรกเนี่ยเขาจะมีอยู่2ลักษณะนะครับก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็นไฮบริดแล้วก็เป็นโรสนะครับ2ลักษณะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทับไปเรื่อยขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับเขาก็จะเริ่มเพี้ยนครับเริ่มจะมีสีดำสีขาวคละออกมาให้เราเห็นนะครับอันนั้นคือเขาจะไม่นิ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายพันธุ์โรสไอแลนด์นะครับซึ่งวันนี้นะครับ Smile Farm จะพามาดูสายพันธุ์โรสไอแลนด์นี่นะครับก็คือจะเป็นสายพันธุ์ที่นิ่งนะครับไม่ว่าเราขยายพันธุ์ไปกี่รุ่นต่อกี่รุ่นนะครับเขาก็ยังจะสามารถคงลักษณะเดิมหรือว่าคงคุณสมบัติที่เขามีไว้ได้นะครับ วิธีการเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับเรามาดูกันเลยครับผมซึ่งนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามมาว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราต้องเลือกยังไงต้องดูยังไงนะครับ ซึ่งลักษณะของพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับเพื่อนๆต้องดูนะครับว่าไก่ของเราจะไม่พิการนะครับต้องมีลักษณะที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ก็คือเราดูนะครับภาพรวมคร่าวๆนะครับของลักษณะตัวนะครับ ซึ่งไก่ตัวผู้นะครับที่พร้อมผสมพันธุ์เนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ5เดือนครึ่งจนถึง6เดือนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละตัวนะครับ โดยน้ำหนักนะครับเฉลี่ยที่พร้อมผสมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ 2.6 หรือว่า 2.7 ขึ้นไปเนี่ยก็คือจะเริ่มพร้อมผสมพันธุ์แล้วนะครับ โดยที่น้ำหนักตัวของไก่ผู้โรดไอเลนนะครับ ที่ตัวโตแบบเต็มที่นะครับก็จะเฉลี่ยประมาณ3กิโลขึ้นไปนะครับบางตัวอาจจะโตได้ถึง4กิโลนะครับ อันนี้คือลักษณะของตัวผู้นะครับ ส่วนลักษณะของตัวเมียนะครับ เราก็ดูเหมือนกันนะครับก็คือเราจะดูในเรื่องของความสมบูรณ์นะครับของร่างกายเขาจะไม่พิการนะครับเราต้องเลือกตัวที่ไม่พิการนะครับ และคำถามหนึ่งนะครับที่ผมได้รับมามากเลยนะครับนั่นก็คือ ไก่ตัวเมียเนี่ยเราจะพร้อมผสมพันธุ์ที่อายุเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับไก่สายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับเขาจะพร้อมผสมพันธุ์เนี่ย โดยตัวที่พร้อมผสมพันธุ์ครับเราจะดูที่ขนาดของไข่ไก่เป็นหลักเลยนะครับ โดยไข่ไก่นะครับที่เราจะเลือกเข้าตู้ฟักนะครับ เราจะให้ไข่ไก่มีขนาดประมาณ50กรัมขึ้นไปนะครับเราถึงจะเลือกเข้าฟักนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับไก่ไข่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไข่ใหม่เนี่ยไข่ของเขาก็ยังใบไม่ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มไข่ไปสักพักแล้วเนี่ย ไข่ของเขาเนี่ยก็จะเริ่มใบใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าให้พูดเป็นอายุเลยนะครับผมอาจจะคิดว่าหลังจากที่เขาไข่ได้ประมาณสัก1เดือนหรือว่า2เดือนเนี่ยเราถึงจะเริ่มนำไก่ตัวนั้นมาเป็นแม่พันธุ์นะครับ โดยสรุปเลยก็คือเราจะดูที่ขนาดของไข่เป็นหลักนะครับแม่พันธุ์ที่ดีคือแม่พันธุ์ที่ให้ไข่ใบใหญ่นะครับ อันนี้คือแบบสรุปเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของอัตราส่วนของการผสมนะครับ ไก่ตัวผู้1ตัวเนี่ยจะสามารถผสมพันธุ์ไก่ตัวเมียได้ประมาณ5ตัวนะครับจริงๆก็อาจจะถึง8ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ชัวร์เนี่ยอาจจะแค่ตัวผู้1ตัวต่อตัวเมีย5ตัวนะครับอันนี้คืออัตราส่วนในการผสมที่เหมาะสมนะครับ เพื่อที่เราจะได้เชื้อของไข่เนี่ยที่เปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ ต่อมาจะเป็นลักษณะของพื้นที่ของการผสมพันธุ์นะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญนะครับในการทำพื้นที่ผสมพันธุ์นะครับ ส่วนแรกก็คือพื้นที่นะครับ พื้นที่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้พื้นที่ประมาณแค่ 1.5 คูณ 1.5 เมตรเท่านั้นนะครับ ก็คือเพียงพอสำหรับการผสมพันธุ์ไก่ไข่นะครับ อันนี้คืออย่างน้อยนะครับเพื่อนๆอาจจะให้พื้นที่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีพื้นที่นะครับ หลักๆก็คือไม่ต่ำกว่าประมาณ 1.5 เมตรคูณ 1.5 เมตรนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือคอนไก่นะครับ คอนไก่นี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยที่พื้นเนี่ยอาจจะมีความชื้นนะครับถ้าเกิดว่าไก่ของเรานอนพื้นเนี่ยอาจจะทำให้ไก่ของเรานี่ป่วยได้นะครับ เพื่อนๆต้องมีคอนสำหรับเขานอนนะครับ ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นรังไข่นะครับ ไก่5ตัวเราอาจจะใช้รังไข่แค่ประมาณ1รังก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับไก่5ตัวนะครับ และการเก็บไข่นะครับเพื่อนๆต้องเก็บไข่ทุกวันนะครับอย่าปล่อยให้ ไข่เนี่ยอยู่ในเล้านะครับเหตุผลเพราะว่าบางทีเนี่ย เขาเหยียบ พื้นนะครับหรือว่าเหยียบวัสดุรองพื้นขึ้นไปเนี่ย ซึ่งอาจจะทำให้ไข่ของเราเลอะนะครับ และถ้าไข่ของเราเลอะเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อการฟักได้นะครับ และส่วนต่อมาก็คือน้ำกับ อาหารนะครับ น้ำเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนทุกวันนะครับเพื่อให้ไก่ของเราเนี่ยได้รับน้ำใหม่อยู่เสมอนะครับ ส่วนในเรื่องของอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากสะดวกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นอาหารไก่ไข่สำเร็จรูปเลยก็ได้นะครับ โดยที่ให้มีโปรตีนประมาณไม่ควรจะต่ำกว่า 16% นะครับในเรื่องของอาหารของไก่ไข่นะครับ แล้วก็ลักษณะของถังอาหารเพื่อนๆอาจจะ DIY เหมือนตามที่เห็นในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เรื่องต่อมานะครับเกี่ยวกับการฟักไข่นะครับมีเพื่อนนะครับถามมาว่าไข่ไก่เนี่ยหลังจากที่เรานำตัวผู้เข้ามาผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไข่เข้าฟักได้เลยไหมนะครับ ซึ่งคำตอบนะครับก็คือ หลังจากที่เราเนี่ยนำไก่ตัวผู้เข้ามาผสมกับไก่ตัวเมีย เรารอประมาณสัก 5-7 วันนะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าเรามาวันแรกเนี่ยไก่ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ผสมพันธุ์หรือว่าไข่เนี่ยอาจจะยังไม่มีเชื้อนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆก่อนนะครับ หลังจากที่ผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเรารอประมาณสัก7วันจะชัวร์ที่สุดนะครับ หลังจากวันที่7แล้วเราค่อยเริ่มเก็บไข่เข้าตู้ฟักนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ไข่เนี่ยเราเก็บเข้าฟักทุกวันไหมนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนต้องการแบบไหนนะครับแต่ที่ Smile Farm เองเนี่ยเราจะรวบรวมไข่นะครับประมาณ10 วันได้นะครับแต่เพื่อนต้องดูว่าเพื่อนๆต้องการให้มีไข่เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้7 วันนะครับถ้าเกิดว่าอากาศข้างนอกเนี่ยเย็นๆหรือว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฤดูร้อนนะครับเพื่อนๆอาจจะนำไข่ของเราเนี่ย ที่เก็บแล้วนะครับไปใส่ไว้ในตู้เย็นก่อนนะครับ ตู้เย็นเนี่ยอาจจะเป็นช่องผักนะครับอย่าใส่ที่ช่องฟรีซหรือว่าใต้ช่องฟรีซนะครับซึ่งอาจจะทำให้เชื้อเนี่ยของเราตายได้นะครับ ก็คือเราเก็บไข่รวบรวมไว้นะครับในช่องผัก รวบรวมไว้ประมาณสัก10 วันได้นะครับ แต่เทคนิคที่สำคัญก็คือในวันที่9นะครับก่อนที่เราจะสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่9นะครับ เรานำไข่ของเราออกมาจากตู้เย็นก่อนนะครับ ก็คือนำไข่ออกมาก่อน1วันนะครับแล้วก็วันต่อไปวันที่10เนี่ย เราค่อยนำไข่ของเราเนี่ยเข้าตู้ฟักนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆนำไข่ออกมาจากตู้เย็นแล้วก็เอาไปเข้าตู้ฟักเลยแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยเชื้อตายนะครับอันนั้นคือเพื่อนๆควรจะหลีกเลี่ยงวิธีนี้นะครับ และก็ช่วงเวลาที่สำคัญในการย้ายไข่ออกมานะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อากาศเย็นนะครับอาจจะเป็นตอนเช้าๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาของกลางคืนนะครับที่อากาศเย็นๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไข่ที่ออกมาจากตู้เย็นเนี่ยจะไม่มีคราบน้ำติดนะครับถ้าเกิดว่าคราบน้ำติดไข่เนี่ยก็จะทำให้เชื้อโรคเนี่ย เข้าไปกับน้ำนะครับหมายถึงว่าเชื้อโรคเนี่ยจะเข้าไปในไข่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการฟักไข่ของเราได้นะครับจะทำให้เปอร์เซ็นต์การเกิดของไก่เราเนี่ยต่ำลงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูเลยนะครับว่าเวลาที่เราฟักไข่เนี่ยเราจะต้องฟักยังไงนะครับอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่และก่อนเกิดเนี่ยจะต้องทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการฟักไข่นะครับซึ่งการฟักไข่นะครับแต่ละฟาร์มเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูครับว่าเทคนิคของ Smile Farm เนี่ยเราจะตั้งค่าของเครื่องฟักไข่ยังไงนะครับ ซึ่งในการฟักไข่ที่ Smile Farm นะครับเราจะแยกเป็น2ช่วงนะครับก็คือจะเป็นช่วงของการฟักและก็เป็นช่วงของการเกิดนะครับ โดยช่วงของการฟักเนี่ยเราจะตั้งค่าของอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ 37.3 จนถึง 37.5 นะครับ ก็คือจะทำงานในช่วง rate นี้นะครับ แล้วก็ความชื้นของเราเนี่ยจะตั้งไว้ที่ประมาณ 60 นะครับ ซึ่งความชื้นเนี่ยก็จะสามารถบวกลบได้ประมาณ 5 นะครับอาจจะเป็น 65 หรือว่า 55 ก็คืออยู่ใน rate นี้ก็ยังสามารถฟักไข่ได้นะครับ ซึ่งการฟักไข่ในแต่ละฤดูเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงของฤดูหนาวเนี่ยปัญหาในการฟักไข่ก็คือจะเป็นในเรื่องของความชื้นนะครับ ซึ่งความชื้นในตู้ฟักไข่เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะหาเป็น อุปกรณ์ครับหรือวัสดุที่ให้เพิ่มความชื้นนะครับ แต่ปัญหาในฤดูร้อนนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยก็จะเกินนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามีพัดลมดูดอากาศเนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับเพราะว่ากรณีที่อุณหภูมิในเครื่องของเราเนี่ยร้อนเกินไปนะครับเครื่องของเราเนี่ยก็จะดูดความร้อนออกมานะครับ ซึ่งก็จะช่วยไม่ให้ไข่เชื้อของเราเนี่ยตายได้นะครับ ส่วนปัญหาในการฟักไข่ฤดูฝนนะครับในบางช่วงที่ฝนตกชุกนะครับ เราจะเจอปัญหาว่าความชื้นของเราเนี่ยสูงเกินไปนะครับอันนี้คือจะเป็นปัญหาในการฟักไข่ในฤดูฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในเครื่องฟักไข่ครับว่าเป็นยังไงครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ฟักไข่ของ Smile Farm แล้วนะครับ ตู้ฟักไข่ของเรานะครับ ก็จะฟักไข่ไก่นะครับ ไข่นกกระทาคือรวมกันเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆไม่ควรมองข้ามนะครับ นั่นก็คือก่อนที่เราจะนำไข่เข้าตู้ฟักเนี่ย เราควรจะใช้ไฟนะครับส่องดูไข่ทุกใบเลยนะครับ ใบไหนที่แตกหรือว่าร้าวเนี่ย เราจะไม่นำมาเข้าตู้ฟักนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไข่ของเราเนี่ยเน่านะครับ แล้วก็จะส่งกลิ่นทั่วตู้เลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเกิดเชื้อโรค ที่ทำให้ไข่ใบอื่นเนี่ยไม่สามารถฟักเกิดได้นะครับ ก็คือจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์ไข่ของเราเนี่ยเกิดได้น้อยนะครับอันนี้ก็คือข้อควรระวังครับ เพื่อนๆต้องส่องเชื้อไข่ทุกใบนะครับ การฟักไข่นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการกลับไข่นะครับ เพื่อนๆควรจะกลับไข่นะครับ ถ้ามีแบบเป็นอัตโนมัติเนี่ยก็คือจะดีเลยนะครับ ก็คือเขาจะกลับไข่อัตโนมัติให้เราเลยนะครับ อาจจะทุกๆ 30 นาทีหรือว่าทุกๆ 1 ชั่วโมงครึ่งก็แล้วแต่ที่เราจะตั้งค่าให้เขาทำงานนะครับ แต่การกลับไข่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีเครื่องกลับไข่อัตโนมัติเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเป็นกลับมือนะครับ อย่างน้อยเนี่ยวันละ 2 ครั้งนะครับ ก็คือช่วงเช้าเนี่ย1ครั้งนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ย1ครั้งนะครับ สาเหตุที่เรากลับไข่นะครับ ก็เพราะว่าเราจะไม่ให้ตัวของไก่เนี่ยติดที่เปลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่กลับไข่เนี่ย โอกาสที่จะทำให้ไก่ของเราตายโคมเนี่ยก็คือจะมีสูงมากเลยนะครับ เราควรจะกลับไข่นะครับ อย่างน้อยที่บอกไปครับผม ก็คือ 1 วันเนี่ยก็ต้องกลับอย่างน้อยประมาณ 2 ครั้งนะครับ หลังจากที่เราฟักไข่ไปแล้วนะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ เราก็จะนำไข่ไก่ของเราเนี่ยมาส่องเชื้อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไข่ใบไหนนะครับที่ไม่มีเชื้อนะครับ เราก็จะคัดออกมานะครับ หรือว่าตัวไหนที่เชื้อตายเนี่ย เราก็จะไม่นำเข้าฟักต่อนะครับ เราก็จะนำตัวที่มีพัฒนาการที่สมบูรณ์เนี่ย เข้าฟักต่อนะครับ และก็เมื่อเราฟักไปถึงวันที่ 18 นะครับ ก่อนที่เราจะย้ายไปที่ตู้เกิดเนี่ย เราจะส่องเชื้อดูอีกครั้งครับว่าใบไหนนะครับที่ยังมีพัฒนาการที่สมบูรณ์อยู่นะครับ เราก็จะนำไปที่ตู้เกิดนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวไหนที่เชื้อตายเนี่ย เราก็จะนำออกจากตู้ฟักนะครับ โอเคครับผมและนี่ก็คือข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการฟักไข่นะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เรานำไข่เข้าตู้ฟักแล้วประมาณ 18 วันนะครับ วันที่ 19 นะครับ เราจะย้ายไปที่ตู้เกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ การตั้งค่าตู้เกิดเนี่ยจะต้องตั้งยังไงนะครับ หลังจากที่เราฟักไข่เสร็จแล้วประมาณ 18 วันนะครับ ต่อมาเราก็จะย้ายไข่ที่เราฟักเนี่ยมาไว้ในตู้เกิดนะครับ ซึ่งการตั้งค่าอุณหภูมิเดี๋ยวผมจะพามาดูครับว่าที่ Smile Farm เราตั้งยังไงนะครับ การตั้งค่าของตู้เกิดนะครับ เพื่อนๆควรจะตั้งไว้ที่ประมาณ 37 จนถึง 37.3 นะครับ ก็คือไม่ควรจะเกินเรทนี้นะครับในช่วงของการเกิดนะครับ แล้วก็ความชื้นของเขาเนี่ยก็จะตั้งค่าไว้ที่ประมาณ 65 นะครับ เหมือนเดิมครับผมบวกลบ 5 นะครับ อาจจะเป็น 60 จนถึง 70 อันนี้ก็คือได้นะครับ อ้อลืมบอกไปครับ ไข่ไก่นะครับ หลังจากที่เราย้ายมาที่ตู้เกิดแล้วเนี่ย เราจะไม่กลับไข่แล้วนะครับ ก็คือเรากลับแค่ช่วง 18 วันแรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในครับผมว่าการเกิดของไก่เนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ และนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศด้านในของตู้เกิดของเรานะครับ ตอนนี้เราก็มีไข่นกกระทานะครับ แล้วก็มีไข่ไก่นะครับที่เราฟักเอาไว้นะครับ อันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นไก่ไข่ที่เราขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ นี่เราก็เก็บเปลือกไข่ออกไปแล้วบางส่วนนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ไก่เกิดแล้วเนี่ยเพื่อนๆควรจะเก็บเปลือกไข่อย่างนี้ออกไปนะครับ เนี่ย เพราะว่าเปลือกไข่นี้จะไปเกะกะเขานะครับ อันนี้เราควรจะแยกออกไปทิ้งนะครับต่างหากนะครับ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น ลูกไก่ไข่ที่สมายล์ ฟาร์มเราขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกฐานหนึ่งนะครับ ไก่ไข่นะครับ ก่อนที่เขาจะเจาะมาเป็นตัวแบบนี้นะครับ เขาจะใช้เวลาในการฟักเนี่ยประมาณ 21 วันนะครับ ก็คือหลังจากที่เราย้ายมาวันที่ 19 ใช่ไหมครับ ในคืนวันที่ 20 เนี่ยเขาก็จะเริ่มเจาะแล้วนะครับ หรือว่าเต็มที่เนี่ยก็จะประมาณวันที่ 21 ก็พัฒนาการของแต่ละใบเนี่ยจะไม่พร้อมกันนะครับ หรือว่าก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของตู้ฟักของเพื่อนไว้นะครับ ก็มีผลกับการเกิดเร็วเกิดช้าเหมือนกันนะครับ นี่คือระยะเวลาในการฟักไข่นะครับ นี่ครับบางใบก็นี่ครับกำลังเจาะอยู่นะครับ ก็ยังดิ้นๆอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับผม การฟักไข่นะครับ เปอร์เซ็นต์การเกิดของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเครื่องของเราไม่มีปัญหานะครับ เปอร์เซ็นต์เกิดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 80% นะครับ หรือว่าบางรุ่นเนี่ย 90% ขึ้นไปนะครับ อย่างชุดนี้นะครับ ที่สมายล์ ฟาร์มเราฟักก็เกิดประมาณสัก 90% ได้นะครับ หลังจากที่ลูกไก่ของเราเกิดแบบนี้แล้วนะครับ เราดูว่าขนเขาฟูแล้วนะครับ ซึ่งตั้งแต่เจาะเปลือกจนถึงขนฟูเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณสัก 6 ชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะครับ อาจจะมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าก็ แล้วแต่ตัวนะครับ บางตัวก็จะเร็วบางตัวก็จะช้านะครับ หลังจากที่ขนฟูแล้วนะครับ เราก็จะย้ายไปที่คอกอนุบาลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับว่าคอกอนุบาลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่สำคัญนะครับ หรือว่าต้องมีอะไรบ้างที่สำคัญ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ หลังจากที่ลูกไก่ของเราเนี่ยขนฟูแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะย้ายไปที่คอกอนุบาลนะครับ ซึ่งคอกอนุบาลนะครับ อันนี้ผมให้เพื่อนดูภาพรวมด้านนอกก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องปิดทึบทั้งหมดเลยนะครับ จุดประสงค์ก็คืออย่าให้ลมพัดเข้าไปด้านในของคอกนะครับ ก็คือนี่คือลักษณะด้านในของคอกอนุบาลนะครับผม สิ่งที่จำเป็นต้องมีนะครับ นั่นก็คือหลอดไฟนะครับ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ให้ความร้อนอาจจะเป็นฮีตเตอร์นะครับ ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับ เพื่อนๆต้องการให้อุปกรณ์ทำความร้อนของเพื่อนๆนี่เป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่า ลูกไก่เนี่ย ในช่วงแรกของเขาเนี่ยเขาจะอ่อนแอมากเลยนะครับ เขาจะต้องการความอบอุ่นมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ความอบอุ่นกับเขาเนี่ย เขาอาจจะตายได้เลยนะครับ อันนี้คือจำเป็นมากเลยนะครับ ในเรื่องของความอบอุ่นนะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยถามว่าลูกไก่ที่เกิดมาเนี่ย เราให้กินน้ำให้กินอาหารได้เลยไหมครับ คำตอบก็คือเราเตรียมน้ำกับอาหารมาให้เขาได้เลยนะครับ ก็คือน้ำกับอาหารเนี่ยเราเตรียมมาให้เขาเลย แต่ว่าจริงๆที่ท้องเขาก็มีอาหารสำรองอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถให้เขาก่อนได้เลยนะครับ พื้นของคอกอนุบาลเนี่ย ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยเพื่อนๆควรจะทำเป็นตาข่ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกพื้นขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งให้ลูกไก่ของเราเนี่ยสัมผัสกับพื้นโดยตรงนะครับ เพราะว่าในพื้นเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคนะครับ หรือว่ามีความชื้นเนี่ยที่จะทำให้ลูกไก่ของเราเนี่ยตายได้นะครับ นี่อันนี้คือข้อมูลที่สำคัญและก็จำเป็นนะครับ ในเรื่องของอาหารนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะให้เป็น อาหารลูกไก่ แรกเกิดได้เลยนะครับ อันนี้จะมีโปรตีนประมาณ 21% นะครับ และในการเลี้ยงนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ในการเลี้ยงไก่ไข่ก็คือ เราควรจะให้วัคซีนนะครับ ซึ่งวัคซีนไก่เนี่ยก็คือจำเป็นมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ให้วัคซีนเนี่ย อาจจะทำให้การเลี้ยงของเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งการให้วัคซีนเนี่ยผมก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการให้วัคซีนไก่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นั้นไว้ให้ที่คำอธิบายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดในคลิปนี้เนี่ยอาจจะยาวเกินไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปคลิกแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการให้วัคซีนได้นะครับ จากนี้นะครับเพื่อนๆก็อนุบาลให้อยู่ในคอกอนุบาลแบบนี้ไปประมาณ 1 เดือนจนถึง 1 เดือนครึ่งนะครับ ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งย้ายลงไปที่พื้นดินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถย้ายไปที่พื้นดินได้เลยนะครับ โอเคครับผมนี่ก็คือบรรยากาศของการอนุบาลลูกไก่ไข่นะครับ ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ หลังจากที่เขาลงพื้นดินแล้วเนี่ย ควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง หรือว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับไปดูกันเลยครับผม หลังจากที่ลูกไก่ของเราครับอายุประมาณ 1 เดือนครึ่งครับเราก็จะย้ายเขาลงมาที่พื้นดินนะครับ ซึ่งในข้อที่เราจะย้ายลงมาพื้นดินนะครับ ภายนอกเนี่ยเราควรจะควบคุมเรื่องของลมนะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับ เราควรจะหาผ้าใบนะครับ มาปิดไว้นะครับ จุดประสงค์คือเราจะไม่ให้ลมเนี่ยผ่านเข้าไปด้านในได้นะครับ หรือว่าเล้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถมีมุ้งครับเพื่อป้องกันยุงได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่เป็นโรคฝีดาษนะครับ อันนี้ก็คือจะช่วยควบคุมในเรื่องของโรคได้ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะพามาดูพื้นที่ข้างในเลยครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับผม พื้นที่ของคอกขุนนะครับ ก็คือตั้งแต่อายุประมาณ 1 เดือนครึ่งเนี่ย จนถึงอายุประมาณ 4 เดือนเนี่ยสิ่งที่ต้องมีนะครับนั่นก็คือ หลักๆคือจะเป็นคอนนะครับที่เราต้องมีนะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับ เราไม่ควรให้ไก่ของเราเนี่ยนอนที่พื้นดินนะครับ เพราะว่าที่พื้นดินเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าความชื้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ไก่ของเราเนี่ยป่วยได้นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการนอนนะครับ แล้วก็วัสดุรองพื้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นแกลบขี้เลื่อยหรือว่าข้าวรีบนะครับ หาวัสดุที่เพื่อนๆมีในพื้นที่นะครับ ก็สามารถนำมาเป็นวัสดุรองพื้นได้นะครับ ซึ่งวัสดุรองพื้นนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนทุกๆ 3 เดือนนะครับ หรือว่าไก่1รุ่นของเราเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเราดูว่าพื้นของเราเนี่ยคลุกเคล้ากับขี้ดีแล้วนะครับ เราควรจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือในเรื่องของวัสดุรองพื้นนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นในเรื่องของถังอาหารนะครับ ถังอาหารเนี่ยเพื่อนๆควรจะมีเตรียมให้เขานะครับ1ถังเนี่ยอาจจะประมาณสัก10ตัวถึง15ตัวก็คืออาจจะมีประมาณ1ถังนะครับ อันนี้ก็ไม่จำกัดนะครับ เพื่อนๆก็ดูว่าความเหมาะสมนะครับ ว่าเขาควรจะเพิ่มไหมหรือว่าไม่เพิ่มครับ เวลาให้อาหารเพื่อนๆจะรู้นะครับ ซึ่งอาหารที่เราจะให้ไก่นะครับ สมายล์ ฟาร์มเองนะครับ เราก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับอาหารนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดนะครับ จนถึงช่วงอายุที่เขาโตเนี่ย เราก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะอธิบายในคลิปนี้ก็คือจะยาวเกินไปนะครับ ผมจะแปะลิงก์สูตรอาหารไว้ให้นะครับ ที่คำอธิบายครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบน้ำนะครับ นี่ครับ ที่สมายล์ ฟาร์มเราก็จะทำเป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ หรือว่าเพื่อนๆยังไม่อยากทำเป็นอัตโนมัตินะครับ ก็อาจจะใช้เป็นถังน้ำธรรมดาได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ อยากต้องการความสะดวกนะครับ ก็สามารถทำเป็นระบบน้ำอัตโนมัติได้นะครับ ซึ่งระบบน้ำอัตโนมัติแบบนี้ สมายล์ ฟาร์มเองก็เคยทำคลิปไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่คำอธิบายเหมือนเดิมครับผม และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่สำคัญและก็จำเป็นในพื้นที่ของการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนไปดูนะครับ ว่าหลังจากที่เราเลี้ยงไปแล้วเนี่ย ประมาณ 4 เดือนนะครับ ไก่ของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม หลังจากที่เราเลี้ยงไก่มาประมาณสัก 4 เดือนหรือว่า 4 เดือนครึ่งนะครับ ไก่ของเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นไก่ไข่อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่สมายล์ ฟาร์มเราขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ ซึ่งในนี้ก็มีแค่ตัวเมียนะครับ ที่เราแยกไว้เพื่อที่จะสำหรับนำมาออกไข่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะครับ ที่เราขยายพันธุ์เองนะครับ นี่ก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้ครับผม แบบนี้ก็คือเราพร้อมที่จะนำไปเป็นไก่สาวสำหรับออกไข่แล้วนะครับ นี่บางตัวก็มีไข่แล้วนะครับ นี่ครับผม อันนี้คือไข่ไก่จากไก่ชุดนี้นะครับ เนี่ยบางตัวก็เริ่มไข่ให้เราเห็นแล้วนะครับ ไข่ใบแรกก็ยังฟองไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไปสักพักเนี่ย ไข่ของเขาก็จะใบใหญ่ขึ้นนะครับผม โอเคครับผม และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับในการขยายพันธุ์ไก่ไข่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็ได้ดูแล้วนะครับว่าวิธีการขยายพันธุ์ไก่ไข่เนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมพ่อแม่พันธุ์นะครับ ต้องเตรียมยังไงนะครับ การเก็บไข่เข้าตู้ฟักเนี่ยเราต้องตั้งค่าตู้ฟักไว้ยังไงนะครับ แล้วก็การดูแลลูกไก่เนี่ยตั้งแต่ตอนเป็นอนุบาลนะครับ หรือว่าตอนที่เขาโตมาเนี่ยต้องเตรียมพื้นที่การเลี้ยงเนี่ยยังไงนะครับ จนถึงระยะที่พร้อมออกไข่แบบนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งข้อมูลในการฟักไก่ไข่นะครับ มันก็มีเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยพูดตกหล่นประเด็นไหนหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยยังข้องใจในประเด็นไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าทักที่เพจส่วนตัวนะครับ ซึ่งช่องทางการติดต่อของ Smile Farm เนี่ยก็จะเป็นเพจ Facebook นะครับ ซึ่งในเพจ Facebook เนี่ยเราก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับการทำงานในฟาร์มนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้นะครับ โดยลิงก์ของเพจนะครับ ผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปคลิกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่สามารถคลิกลิงก์ได้นะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า Smile Farm นะครับที่ช่องค้นหาของ Facebook นะครับ ก็จะมีเพจของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมโก SMILE FARM และช่างภาพการ SMILE FARM ก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ